ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องกัปตันสุดเท่เราจะมา stream เกม ฟีฟาย คือ ขอโทษด้วยนะครับที่นะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป เล่น4v4 กัน แบบ นี่ เรียบร้อยเข้า ผมกากนะครับผมบอกแค่นี้ ตัวผมกากแต่ผมได้อยู่ เริ่มมาเป็นหมัด สำหรับใครที่ ชอบแมสซี่ฝากคอมเมนต์และกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ชอบโรนัลโดก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแมสซี่ เรียบร้อยมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยไปนะ ได้ไหม โดนหลอยหลัง โดนไหล เอื้อเรียบร้อย มาสตัวให้เพื่อนแล้ว
First blood.
อ๋อเริ่มมาก็โชคไม่ดีเลย เพื่อนย่อกว่ามา เพื่อนไปช่วยเลยอย่ามัวซ้ำดิ
Double kill. Double kill.
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ถึง10,000 sub อัพไปต่อไม่ได้ ว้าว
Need equipment. Need equipment.
ใครที่ตึง Free Fire add ผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ชื่อตอน ท้ายคลิป
Thanks.
มาช่วยสอนผมเล่นหน่อยผมเล่นไม่ค่อยเป็น เรียบร้อยล้มล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง โอ้ ล้มสอง จะล้มไหม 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 จะล้มไหมนะ
First blood.
อ๋อ อยู่ข้างบนไง เรียบร้อย
Double kill.
ผมรู้สึก มันตายตอนที่ผมยิงดาว ไม่ใช่ตอนที่ผม นี่ครับ อัพต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
Resources here.
เอาไอวอลมาด้วย
Good job.
ระเบิดไม่ต้องหรอกมั้ง อ่ะ เออ นี่ เรียบร้อยเพื่อนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไป ไป ไป
Resources here.
เอื้อ ไม่น่าเลย
First blood.
ไม่น่าหลุดเดี่ยว
Help me.
Double kill.
Head there.
ไม่น่าหลุดเดี่ยวเลยอะผมอะ เรียบร้อย
Triple kill.
เพื่อนสู้สู้ เพื่อนสู้สู้ มา ไม่น่าแอดเลย ตัวฉันไหม ไม่รู้ ไม่ ผมจะไม่ร้องนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ กลัวโดนช่องแบนมาก เพื่อนผมโดนมาแล้ว ไอ้ชินอะไรไม่รู้ ผมบอกไปแล้ว ตอนที่ผมเพิ่งสร้างคลิปแรกๆ นั่นแหละ นั่นแหละผม เขาโดนแบนมาแล้ว มาฆ่าคน
First blood. Double kill.
เรียบร้อย
Thanks.
รอแป๊บนึง
Resources here.
สวัสดีแล้ว ขอขอบคุณทุกคน
Resources here.
ออกแล้วครับ ออกไปเล่นบอลครับ ออกไปเล่นบอลครับ
แบนพร้อมพี่
นี่ครับ ผมชื่อ UFO หมูเตยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
กระดาษ